ครับผมขอเชิญคุณสมาร์ทกับคุณอำนาจเปิดตัวมาได้เลยครับผม
My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still
ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้
เอาเอาเอาเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวนั่งฉีดก่อน แจกแบบอยากให้แจกเรื่อยๆนะไม่ต้องลุกมานะเดี๋ยวผมส่ง
หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องรีบนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mister Fight ออนทัวร์นะครับผมพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ เจลาติน ดินครับ ดินขวามือชื่ออะไรครับ สามารถนะครับวันนี้มาเจอในกติกาอะไรครับ สากลหนึ่งยกสามนาทีนะซ้อมมาก่อนบ้างไหม ไม่ซ้อมนะ เคยต่อยที่พระประแดงแล้วเรามาจากไหนครับพระประแดง บ้านเกิดอยู่นี่ถือโอกาสมาเที่ยวด้วยเลย โอเคครับส่วนดิน พานกระต่ายนะครับผมวันนี้มีน้ำใจนักกีฬานะครับผม
เด็กพันกระต่ายเยอะเนี่ยเด็กพันกระต่าย
เดี๋ยวกูแจกข้างหลังบ้างใจเย็นเดี๋ยววนมาน่าจะเยอะนะครับผม
พร้อมครับพร้อม
มาดูขอแล้ว ห้างโรบินสันนะครับผมกับเมเจอร์นะครับผม เขาเป็นสปอนเซอร์ให้เราเขามาแจก ให้ทุกท่านนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านได้มันนะ แต่เขาจะค่อยๆแจกนะครับผม
โอ้ย
ดีกันทั้งคู่
โรบินสันโรบินสัน
เออ กองเชียร์บอกให้คนภาคภาคแล้วคนภาคกินข้าวอยู่
โอ้ยไม่รู้เลยได้ป่ะเอาไปแล้ว
โอ้ย
อยากให้ทุกคนได้นะผมจริง
เออมีงัดด้วยมีงัดด้วยอย่าขว้างอย่างเดียวเออขว้างไม่โดนขว้างไม่โดนอ้าขว้างมาตั้งแต่บ้าน โอ้ย
หิวพี่หิวหิวหิว
หนึ่งนาทีผ่าน
หมายดูก่อนไม่รู้นะส่งให้ใครได้บ้างเอาค่อยๆส่งแล้วกัน
ขอเวลาเติมพลังแป๊บหนึ่ง
เอาเปล่า
เออ
ห้างโรบินสันนะครับผมห้าง
เตะแล้วเตะด้วยอย่าแตะอย่างเดียวแตะไม่เตะไม่ต่อยนะ
เอ้ย
อ้าวสามคนเหรอเห็นถอดรองเท้า อุ้ย
ใจเย็นนะพยายามเดิน
อุ้ย อย่าเข้ามั่วๆนะเข้ามั่วๆมีล่วงได้นะ อ่าเดินวนไปรอบนึงอ่ะก่อนจะเข้าอีกรอบนึง
กลางวนอยู่แป๊บนึง
อ่าบูชาร์จพลังมาเต็มเปี่ยม อีกทีนึงอีกทีนึงเตรียมตัวแล้วเล็งแล้ว
ตัวไปก่อน
มา
ไปถึงนู้นแล้ว ขอขออนุญาตนะ
อ่าตอนนี้น้ำเงินแย่เอาแย่เอาแล้วผมแดงเริ่มนิ่ง
มันมีมูลค่าร้อยหนึ่งกูแจกสุ่มอ่ะขอโทษดี
น้ำเงินแย่เอาแย่เอาแดงจะรอ
ยื่นให้เขาอะ
จังหวะดีๆโอ้ยโดนน้ำเงินสวนเข้าไปที่คาง
สองนาทีผ่าน
เหลืออีกหนึ่งนาทีนะผมเอาว่ายมา
โอ้ยโอ้ย
นาทีเดียวเองว่ายมาเลย ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเอ็น แป๊บนึงแม่แม่บอกให้ผมเดินทางด้วยทางนู้นรออยู่ เอา เอาแล้ว เอา ใจเย็นใจเย็น
เออ
เดี๋ยวนะอันนี้ให้ฉีกแบ่งใช่ไหมก๊อฟ ก๊อฟ
เอาต่อยต่อต่อยต่อไม่ยิ้มไม่ส่งสายตาให้กันเยอะเออ
ขอไปทาง
สามสิบวิสุดท้าย
จะหมดยกแล้ว สามสิบวิ
ห้างโรบินสันห้างโรบินสัน
จะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วต่อยอุ้ย
ไปใช้บริการกันครับผม เอาใจเหรอเอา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 สิแม่เอาเอาเอา
สิบ เก้า
เก้าแปดเจ็ดหก ห้า
หนีแล้ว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 
สี่ สาม สองหนึ่ง
หนีก่อน
หมดเวลา
ถ้ากูไปทางนู้นทางนี้ไม่ถึงแน่ นะผม เออเออหนึ่ง ก๊อฟก๊อฟ อันนี้กูแจกนะก๊อฟ
แจกเลย